ฮะ กูสิเอาเลือดหัวหมอกเบิ่ง
ค่อยเว้าค่อยจากันเด้อลูก ป้าทิโถ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เฮ็ดกูมาฮอดบ้านทำเฉยบ่ฮับหาบ คือบ่มาฮับต้อนดังไฟเถอะล่ะเหรอ
กูสิฮับอีแม่หั่นตัว มาเลยกาสี
แจ๋วแจ๋ว
กูมาเหลียวเห็นหน่อยเนาะ กระแสพามาตอง สมองวินสิ้นสวง
บ่สิ้นสวง
สมองวินบ่สิ้นสวง
เอามาเลย
ห่วงนำความแม่สอนเล่าเว้าให้เนานุ่ม ทั้งสองแขนพ่ออุ้ม ลูกบ่ปล่อยค่อยเหงา บัดฟังเสียงเมียเฮา สั่งด่าพานหันหาย
มันปากจัด มันปากจัด
เทิงอยากอายคนทวงว่าเขาควงสู่ใหม่
เอามันโลด
จักสิเชื่อความไผ ทำให้ใจพี่เอาเมาเปียจนเหงื่อซึม
เอามันเลย เอามันเลย
บ้านเพิ่นมีแต่เรื่องปลื้ม ตัวนี้เติมแต่ความขม ถมเข้ามาบ่มีไม้ ห้องอยากตายให้มันพ้น เบิดแฮงทนทันสู้ เหลือไปเห็นบุญสู้ว่ามันพ่อแห่งมี หยุด หยุดเซาจ่มอีกาสี ความผิดมีท่อฟ้า แม่หญิงบ้า อย่าหาเว ระวังคอน กาสี แม่ ผมฝากลูกได้แม่ กาสี เขาว่าเจ้าไปเล่นชู้เล่นบ่าวแม่นอีหลีติกาสี
เดี๋ยว มันเป็นอะไรกันนี่
มันเป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้
มันคือเฮืองคือหาว
มันคือเฮืองคือหาว พ่อเป็นสาวขึ้นใหม่แท้
เออ
ไปตั้งแต่เช้าปานนี้จึงค่อยมา
เออ
เขาว่าเจ้าไปเล่นชู้เล่นบ่าวแม่นอีหลีติกาสี
ป้า ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ
ไทบ้านไทเมืองเขาว่า อีแม่นี่ก็ว่า กรรณิกานี่ก็ว่า พ่อลุงนี่ก็ว่า
จักนำ
พี่กันนะ เขาบอกหยังว่าหยัง เจ้าก็ไปเชื่อเขาบ่ได้เนาะ
เออ
เชียร์โลด เชียร์โลด
เป็นจังได๋เป็นกันแล้วมื้อนี้
เออ
เลิกไปเลิก
เออ
ยาเป็นยา
เออ
ตายเป็นตาย
เออ เออ
บอกมึงไปหาขวานมา
ลุง ไปหาขวานมาดู
กานี่ ไปหาขวานมาดู มึงว่ามึงเก่งหลายแม่นบ่
เออ
ถ้ามึงว่ามึงเก่งหลาย อ้าว อีกคน
ปาดโธ่
มึงเป่าก็ได้เว้ย
มึงท้ากูติเมียฮะ มึงท้ากูติเมีย กูจะเอาตามมึงอีกอ่ะ เออ ได้ได้ได้
เอาเลย เอาเลย หนีไปเลย
เห็นกูว่าปานเฮ็ดจังได๋เดี๋ยวนี้เมียนี่
ก้มลง ก้มลง ก้มลง
มันคือว่าสมกูฮักกูแพงเนี่ยฮะ
ว่าอันกาสีเว้าหยอกซื่อๆ ผู้ใดสิบ่ฮักผัวเจ้าของนะ ไอ้เต้าของเมีย
เอานั่น
พี่ก็จะฟังอ่ะ ฟังดู กาสีน่ะ อดหลับอดน นน้ำสางอยู่ไกลปานใดกาสีก็ไปหาตักมาสู่กิน เขาบ่มีกาสีก็ยังสู้กิน เบิ่งดูข้าวน้ำจำปาก็บ่ได้กินจะว่าใจมาแห้งเบิดเล
แม่นแล้ว
ย
สี่หลายเนาะ
พี่กันตภาก็เห็นอยู่ว่า แม่ยากับกนิกาเนี่ยไม่ได้เห็นอย่างเลย มีแต่กาสีเห็นอยู่ผู้เดียว กาสีเสียใจ
สิแม่นความเจ้าไว้เลยเตือนเนาะลุง
อย่าใจอ่อนเด้อ
ไปบอกให้เจ้าหาก่อนมาเจ้าไม่ให้หยังโดนเปื้อนฮะ เอาไปดังไฟอยู่กับคนไปเอ้า
โอ้ยเล็บเปเปเปิดเปิด
พี่กันตภาค่ะ พี่กันตภาหักกาสีบ่
โอ้ยกะหักตัวเนาะกะไอ้มีเมียผู้เดียวนะกะสี
อย่าใจอ่อนเด้อ
ถ้าพี่กันตภาหักกาสีนะ พี่กันตภา ก็ไปจัดการไล่มันยากับกันนิกาลงเฮือนเดี๋ยวนี้
ฟังเสียกะสี
ขั้นเจ้าเฮ็ดบ่ได้กาสีก็ที่ขึ้นเมื่อบาดไปหาอีแม่มานี่เลย
โอ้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 กะสีโอ้ยหนอ
ไปไปไปลงนรกซะเถอะทีละ
ใจเย็นๆก่อนนะกะสีใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวไอ้สิไปช่วยเด้อ เหมือนเมียเขาได้กะสี
ข้าเจ้าหักแม่เจ้า เจ้าก็เอาแม่เจ้าเฮ็ดเมียซะติ
ไอ้บัตรชีบัตรเถลิง
แต่ขั้นเจ้าหักคน เจ้าก็ไปเฮ็ดตามที่กาสีบอก เจ้าเฮ็ดได้บ่
แม่เฮาได้ไอ้แม่
เมีย
คันธภา ที่แม่เห็นลงไปก็เพราะว่าเป็นห่วงเจ้า
หยุด เจ้าบอกแม่ ที่จะว่าแนวนี้ แต่ว่าจะสร้างกาสีเป็นบ่แม่
แม่บ่เคยสั่งลูกสั่งเต้าจักเทื่อ
คันเจ้าว่าแนวนี้ มันก็อยู่เฮือมันก็อยู่ห่วมเพื่อนกันบ่ได้หรอกแม่
คันธภา
ให้ก็ถามเลยแม่ เจ้าฮักขันธภาอยู่บ่แม่
แม่หักลูกบ่แม่ได้โทษนะลูก
คันเจ้าฮักขันธภา เจ้าก็พากันลงเฮือนหลังนี้ไปซะ
โอ้ยอีแม่ไข่
เมื่อกัน
นี่คันธภานี่แม่เฮาในไอเป็นยังไงกับแม่เฮาแบบนี้ แล้วน้องกับแม่จะไปอยู่ไสไหน
ไปอยู่ไสก็ไป
ไปไปใส่ก็ไปโอเคพ่อลุงแป๊บ พ่อลุงไปแล้ว ไปแล้ว มาเจมี่
หัวใจแม่แสนปวดร้าวลูกเก่า จนแสนสุด สลดใจที่เป็นลม
แม่
สั่นสา จนขาดลม
แม่
มาสงสารลูกใจคอยหากเมียหลายกลายเป็น งอ คิดว่าแม่นี่สั่งโตโซให้แม่จากบ้านยันเมียหายไล่หนี เรื่องมันเป็นจังสีแม่คงอยู่ บ่มีไหว
อยู่ไปเลยกับพากันนี้เถอะแม่
แม่ แม่
หัวใจไผสิอดทนสามันดาเจ้า แม่ทนเจ็บแม่ย้ำสาวแม่นสิทุกปานใด แม่สิขออดเอา ขอแต่เจ้าอย่ามอง บน
แม่ พนภาขอโทษแม่
ให้ลูกแม่ทั้งสองคนหูว่าผิดให้คิดแก่ เพชรเราสิเกิดด
อย่ามาบอกว่าเต็งอยู่นี่
ี แม่จากลูกเธอนี้เป็นเรื่องใหญ่ ใน ชีวิต แม่บอกเคยทำผิดคิดว่ากรรมมาแม่ทำ ไว้ แม่สิไปกันเด้อ ล่ะ
ไปไปหิป้าพากันหนีอย่ามาบอกลำลีลำไรอยู่นี่
แม่ แม่
แม่อภัยอยู่เด้อ ล่ะ บอกเคยคิดเตือตั้งกรรมอย่าต้องเว้นอย่าจอง ให้ลูกแม่ทั้งสองจงปองดองหักตุม กันไว้ อย่านายสัง คำแม่เอ๋ย คันธภา